ToomTam ยุทธนาเฟื่องลา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
ออกมาโชว์ตัวหนึ่งรอบเสร็จนี้เราถอยหลังกลับมานะเพราะว่าพี่มองไม่เห็น
อ่ะโอเค
โอเค
ครับผม
เอาละครับเช่นเดิมฮะ เราเริ่มต้นการประมูลกันที่ หนึ่งพัน บาทแล้วก็
ครับ
จะเพิ่มขึ้นอีกทุกครั้งครั้งละ หนึ่งพัน บาทนะฮะ
ครับผม
เอาล่ะ หนึ่งพัน บาทเสื้อจาก ToomTam
ครับผม
และกอดจากเขา หนึ่งพัน บาทเริ่มครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
ใครอยากกอดอิ่มบุญตรงนี้ก็เชิญได้เลยนะครับผม
สองพัน ครับหมายเลขห้า สองพัน สามพัน หมายเลขเก้าสิบสี่พัน
สามพันครับขอบคุณครับ
หมื่นหนึ่งไปเล
หนึ่งหมื่นบาทขอบคุณมากครับ
ย หนึ่งหมื่นบาทหมายเลขแปดสิบเอ็ดครับ
มามาเร็ว
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับหมายเลขหกสิบ
โอเค
หนึ่งหมื่นสองพันบาทหมายเลขเก้าสิบครับหนึ่งหมื่นสามพันบาทหมายเลขสี่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทหมายเลขเก้าสิบสอง
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเก้าสิบเก้าหนึ่งหมื่นหกพันบาทหกสิบ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทแล้ว
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทเก้าสิบหนึ่งหมื่นแปดพันบาทหมายเลขสี่ โอ้สองหมื่นบาทหมายเลขเก้าสิ
สองหมื่นแล้วครับ
บ สองหมื่นแล้วสามหมื่นไอ้สองหมื่นหนึ่งพันบาทหมายเลขหก
สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับขอบคุณครับ
สองหมื่นหนึ่งสองหมื่นสองครับสองหมื่นสามสองหมื่นห้าสองหมื่นห้าหมายเลข
มีอีกไหม
สองหมื่นห้าหมายเลขเก้าสิบสองหมื่นห้ามีใครมากกว่านี้ไหมครับสองหมื่นห้าสองหมื่นหกครับหมายเลขสี่
ครับ
สองหมื่นหกหมายเลขสี่ครับสองหมื่นเจ็ดหมายเลขหกสิบ สองหมื่นเจ็ดหมายเลขหกสิบ สองหมื่นเจ็ดหมายเลขหกสิบมีมากกว่านี้ไหมครับ นี่คือชูป่ะครับสองหมื่นแปดครับหมายเลขเก้าสิบครับสองหมื่นสามหมื่นบา
สองหมื่น สามหมื่นบาทครับ
ท
สามแล้ว
หยุด หยุดกันหยุดกันเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยสามหมื่นบาท สามหมื่นบาทสามหมื่นหนึ่งพันบาท สามหมื่นหนึ่งพันบาท สามหมื่นหนึ่งพันบาท สามหมื่นหนึ่งพันบาท
สามหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
มีไหมครับสามหมื่นหนึ่งพันไหนไหนเบอร์หกไหนสามหมื่นหนึ่งพันบาทไหนจ๊ะสามหมื่นสองพันบาทครับสามหมื่นสองพันบาทครับมีใครมากกว่านี้ไหมครับสามหมื่นสองพันบาท
อ่า
สามหมื่นสองพันบาท
สามหมื่นสองพัน
สามหมื่นสองพันบาท
ครับ
สามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสามแล้วครับ
สามหมื่นสามพันฮะสามหมื่นสี่ครับเบอร์หกสามหมื่นห้าครับ เบอร์หกสามหมื่นห้าฮะสามหมื่นหกหมายเลขสี่ครับสามหมื่นหกหมายเลขสี่ครับ สามหมื่นหกหมายเลขสี่ฮะสามหมื่นเจ็ดหมายเลขหกสิบครับ สามหมื่นแปดหมายเลขหกสี่ครับสามหมื่นแปดครับเอาไหมสามหมื่นแปดครับ สามหมื่นเก้าสี่หมื่นครับที่หมายเลขหกครับ
สี่หมื่นแล้วเย้
สี่หมื่นที่หมายเลขหกครับสี่หมื่นบาทหมายเลขหกมีใครมากกว่านี้ไหมฮะ สี่หมื่นบาทมีไหมครับ
สี่หมื่นบาทแล้วนะครับ
สี่ สี่หมื่นบาทมีใครสี่หมื่นหนึ่งพันบาทครับหมายเลขเก้าสิบ
สี่หมื่นเก้าสิบสองครับ
สี่หมื่นสองพันบาทครับสี่หมื่นสองพันบาทครับ สี่หมื่นสองพันบาทครับ สี่หมื่นสองพันบาทมีใคร มากกว่านี้ไหมครับ สี่หมื่นสองพันบาทหมายเลขเก้าสิบสอง สี่หมื่นสองมีไหมครับ สี่หมื่นสองมีไหมครับ สี่หมื่นสามครับ สี่หมื่นสามหมายเลขหกครับ
ว้า ว
สี่หมื่นสี่ครับหมายเลขเก้า สี่หมื่นห้าเก้าสิบสอง สี่หมื่นห้า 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 สี่หมื่นห้าพันบาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ สี่หมื่นห้าฮะ
สี่หมื่นห้าแล้วนะครับ
สี่หมื่นห้า ถ้าไม่มีผมจะนับครับ สี่หมื่นห้าพันบาทอะไรครับชูไหมครับนี่ชูไหมครับไม่ชูนะปิดหน้าเฉยๆตกใจ สี่หมื่นห้า สี่หมื่นห้า สี่หมื่นห้าครั้งที่หนึ่ง สี่หมื่นห้าครั้งที่สอง
เบอร์หกครับเบอร์หกครับ
เบอร์หกครับสี่หมื่นหกพันบาทครับ สี่หมื่นเจ็ดครับสี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดแล้วนะครับ
สี่หมื่นเจ็ด
ขอบคุณมากครับ
สี่หมื่นเจ็ดครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ ถ้าไม่มีผมจะนับแล้ว สี่หมื่นเจ็ดที่หมายเลขเก้าสิบสองครั้งที่หนึ่ง สี่หมื่นเจ็ดที่หมายเลขเก้าสิบสองครั้งที่สองผมให้เวลาประชุมฮะผมให้เวลาประชุมครับ สี่หมื่นเจ็ด ประมูลแข่งตัวเองเอาครับโอเคครับครั้งแรกของโลกแข่งตัวเองห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นบาทครับขอบคุณครับ
ผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ประมูลแข่งกับตัวเอง โอ้โหประมูลหรือก๊อฟ ห้าหมื่นบาทห้าหมื่นบาทครั้งที่หนึ่ง ห้าหมื่นบาทครั้งที่สอง ห้าหมื่นบาทครั้งที่สามรับไปเลย
ขอบคุณครับ
เชิญครับเชิญครับ เอ่อคุณพัชรีขจรศักดิ์สิริกุลนะฮะขอเชิญรับบัตรจอดรถที่หลังเวทีนะจ๊ะ เอาล่ะเอาไหนอะโอ้ไปทางนี้อะงงงงงง อ้าวถอดเลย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  เอ้ย ประมูลเสื้อจากToomTamยุทธนาไปนะฮะในราคา ห้าหมื่น บาท ซึ่งเป็นการสู้กับตัวเองด้วย นางเลิศมากอะไรมากจริง นางซื้อ สี่หมื่นเจ็ดพัน นางไม่พอนะจ๊ะ ลงเป็น ห้าหมื่น แล้วชีก็ได้ไป ชนะตัวเองนี่นะครับชนะใครไม่สู้ชนะตัวเองจริงๆครับ เอาละครับอิจฉาปรบมือ